โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมมา SacrificeGamer เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยและคุณกำลังอยู่กับเกม FIFA 23 หน่วย Manager Part ที่ 7 แล้วนะครับผมอยู่กันกับท่านเซอร์กับ Manchester FC เหมือนเดิมครับและก่อนที่ไปรับชมฮะอย่าลืมมาช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับผม part นี้ขอ 100 ไลค์เหมือนเดิมครับคนที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับผมด้านล่างครับปุ่มสมัครเพียงเดือนละ35 บาทหรือปุ่มขอบคุณหรือ Super Thanks นั่นเองนะครับไปฮะเรามาลุยกันต่อเลยดีกว่าครับ part นี้นี่เปิดมาเกมแรกครับผมเราจะเจอกับนอริทครับนานๆจะเจอทีมอันดับที่แบบว่าขึ้นมาสูงครับเพราะว่า part ก่อนที่ผ่านมานี่เจอแต่อันดับ 20 อันดับ 18 17 อะไรเงี้ย part นี้นี่เรามาเจออันดับที่7ฮะก็ต้องลุยกันหน่อยครับไปดูครับว่าฝีมือเขาจะโหดขนาดไหนจะเป็นไงก็ไปลุยพร้อมกันเลยครับผมโอเคครับคุณผู้ชมทีมของผมก็จะปรับนิดนึงนะครับกองหลังครับเอาซิมาคานออกแล้วก็ส่งซิลวาลงมานะครับแล้วก็แบ็กซ้ายครับเอาอัตนูรี่ลงมาแทนบาลเด้นะครับผมก็จะมีแค่นี้ฮะที่ปรับนะฮะส่วนทางด้านของนอริทครับผมกองหน้าฮะติมูปุกกี้ครับกองกลางตัวลุกซาเจนครับกองกลาง2คนซาร่าจับคู่กับเฮเดนครับปีกขวาโดเวลปีกซ้ายพาเชต้าครับกองหลังเฮนรี่จับคู่กับเบเกาฮะแบ็คขวาอารอนแบ็คซ้ายกินูลิสและโกครับกันก็จะเป็นไงก็ไปลุยพร้อมกันเลยครับผม มาครับคุณผู้ชม นอริทนี่เคยขึ้นพรีเมียร์ลีกไปแล้วรอบนึงนะครับ
A wet night in store for all concerned.
ไม่สิเคยขึ้นไปหลายรอบแล้วฮะติโมปุกกี้นี่เคยฟอร์มดีด้วยแต่สุดท้ายก็ตกลงมาอยู่ดี
Box today is
แสดงว่าพรีเมียร์ลีกนี่อยู่ยากครับไปฮะพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม
live action from the championship.
ซาร่าจ่ายลงมาจังหวะนี้บอลมาที่ปาเชต้าครับปาเชต้าพาขึ้นมาแทงมาจังหวะนี้บอลมาที่ติโมปุกกี้ซาเจนอีกทีและยิงเลยครับจังหวะนี้บาซูนูเซฟไว้ได้ครับ ตอนนั้นนี่ออกข้างมาครับบอลมาที่อาร์ดูรี่แทงมาต่อจังหวะนี้ครับบอลมาให้ที่ราฟาเอลเรอาอยู่ที่ตบกลับมาให้ที่มูโก้ยิงลูกนี้โอ้โห1-0เลยครับ โอ้ยมูโกโก้ฟอร์มดีจัดๆฮะ เอาไม่อยู่แล้ว Manchester FC ตอนนี้ฮะนี่ครับบอลจังหวะนี้ฮะราฟาเอลเรอาครับรับบอลมาต่อแล้ววิ่งตบกลับมาให้ที่มูโก้พลิกมาแล้วยิงด้วยขวาครับโอ้โหอย่างคม จ่ายมาต่อครับเฮเดนมาต่อที่แอรอนมาให้ที่เฮเดนอีกทีครับแทงมาต่อฮะแอรอน และแอรอนจังหวะนี้หาตัวก่อนครับไม่งั้นมันตบมาได้แน่นอนแล้วมุกกี้ยิงจังหวะนี้บาซูนูเซฟไว้ได้ครับ แทงมาต่อจังหวะนี้บอลมาให้ที่อาร์นูรี่ตบมาครับบอลมาที่โมโก้จ่ายมาจังหวะนี้เมสันเมาลงแบบนี้ก็ยิงเลยโอ้โห เซฟไว้ได้ครับไรอันการเบิร์ชเมสันเมาอีกทีครับแทงขึ้นมาจังหวะนี้บอลมาให้ที่เรอัลเปิดข้ามมาลูกนี้มาดูอาเก้ยิงโอ้โห ข้ามคานต่อมาที่เรอัลครับมาให้ที่เมาแทงมาจังหวะนี้มูโกโก้ไปแล้วครับผมหลุดอีกแล้วมูโก้แล้วยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยฮะโอ้คนเดียว2 เมตรนะมูโกโก้ โอ้ยถือว่าใช้ได้เลยครับตัวนี้ นี่ครับบอลจังหวะนี้เมสันเมาท์แทงมาแล้วมูโกโก้ครับวิ่งมาหลุดมาคนเดียวเลยครับก่อนที่จะยิงด้วยซ้ายแบบไม่พลาดนะจังหวะนี้
Smashes it past the keeper. There's no stopping that.
ปุกกี้หาตัวแทงอยู่ครับบอลลงมาฮะจังหวะนี้มาที่นูเนสครับ นูเนสจังหวะนี้มาแล้วครับ
To whip it in here.
แล้วบังอยู่ไม่ได้ครับบอลมาให้ที่ปุกกี้ปุกกี้จ่ายมาที่ซาลาซาลาคืนปุกกี้แล้วปุกกี้จังหวะนี้มันจะยิงแล้วครับบอลมาที่ซาเจนซาเจนมาที่ปุกกี้โอ้โห
The belief is back.
มีเกมไหนบ้างที่จะไม่โดนยิง นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับซาเจนครับคืนมาที่ปุกกี้และยิงเลยครับบอลก็ไม่ได้แรงฮะแต่บาซูนูเอาไม่อยู่ฮะ
And there's the
ฮัลลี่จ่ายมาจังหวะนี้ครับแมนด้วยแมนด้วยบอลมาที่เฮเดนเฮเดนแทงลงมาต่อครับบอลมาที่นูเนสมาต่อจังหวะนี้ก็ต้องรีบป้องกันแล้วครับไม่งั้นเดี๋ยวแย่ฮะแล้วตบกลับเข้ากลางและจังหวะนี้ซิลวาตบมาโอ้โห โดนรัวๆ โอ้โหแม่งจ่ายกันโคตรเร็วเลยแม่งแย่งไม่ทันครับ นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับปุกกี้ตบมาครับแล้วซาเจนวิ่งทะลุเข้ามาโอ้โหดูครับแล้วยิงเลยครับแบบเนี้ยโอ้ย
Well, it's a decent finish.
และฝั่งเราเปลี่ยนทีเดียว3คนเลยครับเอาตูรามเอเลียสกานาโชลงมาครับเอาโตนาลี่กาเวนเบิร์ช แล้วก็อีกคนใครวะลืม <laughs> มูโกโก้หาตัวจ่ายอยู่ ลงมาที่ฮาเดฮันโดกานาโชมาต่อจากนี้ครับบอลมาให้ที่อนูรีอนูรีตบกลับมาตรงนี้ยิงเลยครับผมเรียบร้อยผมเอเลียสฮะโอ้โหเปลี่ยนตัวมาแป๊บเดียวฮะยิงประตูได้เลยครับผม โอ้ยเอาเรื่อง เป็นไงการแก้เกมของท่านเซอร์ครับสุดยอด นี่ครับบอลจังหวะนี้ฮะการโชจ่ายมาให้ที่อนูรีฮะแล้วตบกลับมาจังหวะนี้ฮะเอเลียสซัดเลยครับโอ้โห บอลมาให้ที่ซาลามาต่อที่ซาเจน ซาเจนจังหวะนี้แทงมาแล้วครับผมบอลมาต่อที่ซาลาซาลาจังหวะนี้ตัดเข้ากลางมาโฟฟาน่าดักไว้ได้เอาแต่บอลมาที่ปาเชต้ามันมีช่องโยโอ้โหบาซูนูเซฟได้ครับ บอลมาให้ที่อันโตนิโอซิวาครับวิ่งขึ้นมาเองเลยครับจังหวะนี้อันโตนิโอเอาเรื่องจ่ายมาต่อครับบอลมาให้ที่เอเลียสเอเลียสเข้ากลางมาสวยแล้วแทงมาจังหวะนี้โอ้โหหลุดครับราฟาเอลเลยเอาไปแล้วฮะจังหวะนี้ยิง เรียบร้อยครับผม 4-2 ครับ โอ้รู้จักว่าสวนลูกสวน นี่ครับบอลจังหวะนี้แทงมาแล้วเลยเอาฮะหลุดเลยครับโล่งๆแล้วก่อนจะซัดด้วยซ้ายอีกครั้งครับ
And there's certainly no doubt about the finish.
ปาเชต้าตบคืนมาจากนี้มาที่นูเนสแล้วก็หมดเวลาครับผม โอ้โหแมนยูชนะนอริชไปด้วยสกอร์ 4-2 ไม่ใช่แมนยูครับ Manchester FC ครับหลอนซะละ
Top of the game, and once Again, they delivered.
และเกมต่อไปครับผมเจอกับทีมอันดับ3อย่างเปรสตันครับก็จะเป็นไงก็ไปลุยพร้อมกันเลยครับผมฝั่งเราใช้นักเตะชุดใหญ่จัดหนักจัดเต็มครับส่วนทางเปรสตันครับกองหน้าครับมูเน่จับคู่กับไรส์กองกลางครับแม็กแคนแล้วก็โอโนมากองกลางตัวรับไวแมนครับหลัง 5 อีกแล้วครับผมมีคันนิงแฮมฮิวช์ลินเซแบ็คขวาบราวน์แบ็คซ้ายบราดี้และโกฮาวูดแมนก็จะเป็นไงก็ไปลุยพร้อมกันเลยครับ มาครับคุณผู้ชม
Hello, it's great to be with you.
อยู่กันที่ Manchester สเตเดียมอีกครั้งครับ
The weather front as we get
ไปฮะเตรียมตัวลุย
I'm Derek Ray.
ขอคนละหนึ่งไลค์ครับผมเป็นกำลังใจให้ Manchester FC ด้วยนะครับ
Arsenal, West Ham and
ไปครับพร้อมแล้วลุยกันเลยดีกว่า
Robson. And the focus is
บอลมาที่แมคแคนจ่ายลงมาแบดดี้มาที่เมาส์มาต่อจากนี้แบดดี้ตบมาแบบนี้โอ้โหโฟฟาน่าดักออกไปก่อนเลยครับบาวเด้ตบมาเข้ากลางบอลมาที่เมาส์เมาส์เจ้านี้มาให้ที่เรอาลองยิงทักทายหน่อยละกันโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ โอ้โห 1-0 นะฮะ โอ้มันเริ่มเอาไม่อยู่แล้วจริงๆครับทีมนี้เนี่ยโอ้ นี่ครับบอลเจ้านี้เบลเด้จ่ายมาที่เมาส์เมาส์จ่ายมาต่อที่เรอัลครับเรอัลแล้วยิงด้วยซ้ายครับโอ้โหแม่งคมจัดจริงๆนะ เมานี่ครับมาที่แมคแคนแมคแคนจ่ายมาจังหวะนี้บอลไปที่ไรส์ ตบมาที่เบลนี่มาที่แมคแคนยิงจังหวะนี้บาซูนูก็บอกว่าสบายมาดูอาเก้ม้วนก่อนครับหาตัวจ่ายอยู่โตนาลี่มาจังหวะนี้มาที่เรอัล มาให้ที่โตนาลี่มาที่มาดูอาเก้คืนไปที่โตนาลี่จังหวะนี้ครับโอ้โหโดนไล่อยู่แล้วมาดูอาเก้มันว่างแล้วลงยิงด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โหเบาเกิน บอลไปต่อให้ที่เมาส์เมาส์จ่ายมารัตเตอร์มาจังหวะนี้ครับการเบิร์ชไปแล้วครับผมเข้ากรอบมาแล้วแล้วก็ยิงโอ้โหไม่เหลือครับ 2-0 ครับ โอ้โหวิ่งเข้ากล้องเลยครับ โอ้สนามแม่งบรรยากาศโคตรดีอ่ะจริง
Well, here it is again.
นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับการเบิร์ดได้บอลมาแล้วก็วิ่งเข้ามาเลยครับ
He's still got
โอ้แล้วก็ซัดขวา
Just look at the strength
สุดยอด
to hold off the defender.
บอลมาจังหวะนี้โตนาลี่มงแต่บอลไปเข้าทางของแมคแคนครับบอลมาที่โอโนมา จ่ายมาต่อครับมอนี่ มาให้ที่รายจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โหบาซูนูยังเซฟอยู่ครับมาดูอาเก้มาที่เฟมปงครับ การเบิร์ชที่โตนาลี่โตนาลี่จะมาที่เมสันเมายิงก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โหช่องมันสวยๆ 3-0 ครับ โอ้โหเอาเรื่องช่องแคบๆก็พาบอลเข้าไปได้
Well, here's the replay.
นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับจ่ายมาให้โตนาลี่ฮะโตนาลี่เห็นช่องนิดนึงจ่ายมาครับแล้วเมสันเมาส์ยิงโอ้โห บอลกลับมาที่มาดูอาเก้ เมสันเมาส์ จ่ายขึ้นมาโตนาลี่เอาโดนเสียบเฉยครับจังหวะนี้จานบอกใบแดงไปเลยครับผมเบานี่ เป็นอะไรฮะอยู่ๆก็เสียบฮะกัปตันชอบทำฟาวกันครับโอ้โหเต็มหลัง แล้วฝั่งตรงข้ามเปลี่ยนตัวเลยครับผม เอาไรส์ออกครับ
Poor tackle it really is.
บอลมาที่มาดัวเก้จ่ายมาต่อครับมาให้ที่รัตเตอร์แล้วเจ้านี้ยกมาเมาหลุดแบบนี้ไปแล้วผมเมสันเมายิงก็เรียบร้อยครับผมโอ้โห 4-0 นะไปกันใหญ่แล้วฮะ โอ้โหแล้วมันก็ยิงคมเหลือเกิน นี่ครับบอลจังหวะนี้เมสันเมาหลุดมาครับผมมีช่องนิดนึงก็ขอส่องหน่อยละกันครับโอ้โหแล้วก็ดันเข้าอีก
Certainly no stopping that.
จอห์นสันจ่ายลงมาต่อครับบอลมาที่ไวแมนครับ ไวแมนตบมาบอลมาที่โอโนมามาต่อจากนี้เมานี่ยิงโอ้โหบาซูนูเซฟได้ครับ
Well, he reacts.
บอลจังหวะนี้ไวแมนนะตบมาอยู่เรียบร้อยเลยโดนอีกแล้ว โอ้โหฮิวส์มาจากไหนวะ
Exactly what they were looking for.
โอ้ยอด clean sheet อีกแล้วครับผมเกมนี้
Well, here it is again.
นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับผม
Some ball into the box,
บอลเปิด มาฮิวส์วิ่งโฉบมาครับจังหวะนี้
and it ends up with a fairly simple finish.
ก่อนที่จะมาแย่งมง
Certainly not much the goalkeeper can do about that.
ฮะ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ เรอัลมาที่รัตเตอร์ครับเคยไปที่เรอัล แล้วเรอัลตัวนี้รอเพื่อนวิ่งขึ้นมาครับบอลมาต่อที่บาลเด้ตบมาตัวนี้ยังไม่ได้ครับ ไปที่เรอัลเรอัลมาที่เมสันเมาส์เมาส์ตบมาตัวนี้รัตเตอร์ยิงเลยละกันโอ้โหเซฟได้ครับ บอลจากนี้รัตเตอร์ครับมาให้ที่เรอัลเรอัลตัวนี้โดนไวแมนนะแย่งไป บอลแทงมาจอห์นสันมาให้ที่ตัวนี้ตบมาแล้วโดนแล้วโดนแล้วโอ้โหบาซูนูเซฟได้อยู่ ผมขอเปลี่ยนรุ่นเดียว4คนเลยครับเอาการนาโชตูรามเอเลียสซิวาลงมาครับ จังหวะนี้บอลเปิดมาลูกนี้เยเรมี่ฟิมปงครับดักไว้ได้แล้วได้เวลาสวนครับผม ฟิมปงจ่ายมาให้ที่อเดฮันโดการาโชแทงมาต่อจากนี้ไปแล้วครับผมบอลมาที่ฮาวิเอเลียสจังหวะนี้ปั่นเลยครับผมเรียบร้อยครับ 5-1 ครับ โอ้โหโคตรสำรองจริงๆนะเอเลียสเนี่ย นะการาโชก็ assist อีกแล้วครับให้เอเลียสนะ
Again, Derek, because
นี่ครับบอลจังหวะนี้ฮะการาโชจ่าย
when the ball changes hands, he's so quick and his movement's so clever.
มาที่เอเลียสครับ โอ้โหแล้วก็ดูยิงมุมแบบนี้ ฮะโคตรดี
Once he gets on.
ตอนนี้จังหวะนี้โดนอันโตโนซิวาฮะดักไม่ได้และได้เวลาสวนอีกทีครับบอลมาให้ที่การาโชจ่ายมาต่อให้ที่ตูรามตูรามจ่ายมาจังหวะนี้สวยครับจอรัตเตอร์มาให้ที่เอเลียสอีกทีหนึ่งละกันโอ้โหชนเสา อุ้ย ตูรามมาต่อจังหวะนี้บอลมาที่รัตเตอร์รัตเตอร์ลงมาที่ตูรามแล้วตูรามเห็นช่องจังหวะนี้ไปแล้วครับผมเอเลียสยิงเรียบร้อยครับ โอ้โห เชี่ยแฮตทริกปะวะเนี่ยผมจำไม่ได้ ชี่โคตรโหดว่ะเอเลียสอ่ะ
Well, let's see this again.
นี่ครับบอลจังหวะนี้ตูรามรับบอลมาแล้วเห็นเอเลียส
This is counter-attacking football at its very best.
วิ่งขึ้นมาฮะ
While the movement in the box is equal to it.
โอ้ก่อนซัด ขวา โคตร คม
Such good timing. What a goal.
เรียบร้อยครับผมโอ้ชนะเปรสตันด้วยสกอร์ 6-1 ครับ ทีมเขาโดนใบแดงไปด้วยแหละครับเล่นง่ายเลยฮะ
Well, Derek, they were the better team all over the pitch. We saw good individual performance.
และเกมสุดท้ายของคลิปนี้นะครับผมอยู่กันในศึกคาราบาวครับฮะเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดก็จะเมก็ไปลุยพร้อมกันเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมทีมของผมนี่ก็จะเปลี่ยนตำแหน่งนิดนึงนะครับกองหลังครับผมเอาซิลวาครับลงมาแทนโฟฟาน่าครับแล้วก็แบ็กซ้ายนะครับผมเอาอาร์ตนูรี่ครับลงมาแทนทางด้านเบลเด้แล้วก็กองหน้าครับผมเอามูโกโก้ลงนะครับส่วนทางด้านของลีดยูไนเต็ดครับกองหน้ามาตินครับกองกลางตัวรุกครับกรีนวูดกองกลางตัวรับครับอดัมจับคู่กับฟอร์ชอปีกขวาเคนนี่ฮะปีกซ้ายซินิสเตอร่ากองหลังโวเบอร์จับคู่กับคูเปอร์ครับแบ็คขวาลูกไอลิงครับแบ็คซ้ายเบสไบนี่และโกครับมาสเลเออร์ก็จะเป็นไงก็ไปลุยพร้อมกันเลยครับไปฮะคุณผู้ชมขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อทางด้านของลีดนิดนึงฮะเดี๋ยวมองไม่เห็นไปครับลุยกันเลย มาครับคุณผู้ชม ถือว่าเป็นศึกคู่แข่งก็ว่าได้นะครับลีดยูไนเต็ดกับ Manchester จริงๆก็ไม่ค่อยถูกกันหรอกครับ
The heavens have opened. A rainy night here.
ไปครับพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับเกมนี้ต้องจัดหนักหน่อยครับอยากเข้ารอบลึกๆได้ถ้วยเลยยิ่งดีฮะ
The round of 16 in the
นี่ครับ
Cup.
เดี๋ยวต้องลุยกันต่อยาวๆฮะกว่าจะได้ชิง
This stage of
ไปครับลุย
90 minutes away for a place in the last eight. You can expect a game.
บอลกลับมาต่อราฟาเอลเร
Tightly marked
อัลวิ่งบวกไปแล้วครับผมโอ้โหช่องมันโล่งแล้วก็ไปเลยครับทางมันเปิดแบบนี้ก็สปรินต์ไปเลยครับก่อนจะเปิดข้ามมาให้ทางด้านของ กาลเบิร์ดโอ้โหแม่งเอ้ย ไปให้ที่ฟอร์ชออดัมแทงมาจังหวะนี้ครับกรีนวูดยกมาต่อ แมคเคนนี่จังหวะนี้หาตัวจ่ายอยู่ครับบอลบังมาบังก่อนบังก่อนใจเย็นใจเย็นอย่าเปิดช่องอย่าเปิดช่องโอ้โหบาสุนูสวย บอลมาที่อัดนูรี่ครับ จ่ายมาให้ที่เรอัลมาต่อที่เมาส์คืนไปที่เรอัลแล้วเรอัลไปแล้วครับผม เอาละเรอัลวิ่งขึ้นมาเองแล้วจังหวะนี้ก็ขอยัดเสาแรกก่อนละกันครับโอ้โหเซฟได้
Magnificently.
Well, that's just a wonderful
เป็นเปิดมุมของทางด้าน Manchester เอฟซีครับเปิดมาจังหวะนี้เบอร์4รออยู่โอ้โหเรียบร้อยครับผม โอ้โห เป็นไงล่ะ อยู่ๆก็ลืมชื่อไปนะเบอร์4ชื่ออะไรวะซิมาคาน
deflection.
จังหวะนี้เมสันเปิดมาครับผมซิมาคานกระโดดโขกเลยครับโอ้โหไปโดนหัวเบอร์14เข้าประตู ฟิมปงอย่างนี้หลบมาสวยครับและหลุดเลยครับแบบนี้เอาละฮะแทงเลยครับไปแล้วครับผมโอ้โหมาดูอาเก้จังหวะนี้ปั่น ไม่เข้า และบอลมาต่อให้ที่ไรอันการเบิร์ช การเบิร์ดม้วนคืนมาก่อนครับบอลไปที่ฟิล์มปงจ่ายมาต่อให้ตัวนี้ตบมาเข้ากลางโอ้โหเกือบถึงมูโกโก้ครับเรอัลจังหวะนี้จ่ายมาต่อครับบอลมาให้ที่อันนูรี่ตบมาเรอัลครับบอลมาที่เมาส์ยิงโอ้โห เซฟได้ และฝั่งตรงข้ามเปลี่ยนตัวครับผมเอากินวูดออกครับส่งโลก้าลงมาครับ บอกกลับมาที่มาโดเก้อีกทีมาต่อที่เมสันเมาส์ เมาส์จังหวะนี้จ่ายลงมาต่อบอลมาให้ที่เรอัลตบมาจุดนี้โอ้โหชันแลบครับ และผมเปลี่ยนรวดเดียวเลยครับ4คนครับผมเอาตูรามกานาโชลัตเตอร์เอเลียสเข้ามาครับ มาดูครับว่าจะทำคะแนนเพิ่มได้หรือเปล่าครับ แล้วจังหวะนี้เอเลียสจะเป็นคนเปิดมา มงลูกนี้ยังไม่ได้ครับบอลกลับมาได้อยู่บอลมาให้ที่โตนาลียิงลูกนี้โอ้โหข้ามคาน บอลมาที่ฟีโป้และก็หมดเวลาครับผมโอ้โห Manchester เอฟซีชนะลีดยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 1-0 เท่านั้น ครับ
Well, Derek, that was a tough game.
โอ้โหเล่นยากนะเนี่ยจริงๆทีม
They had to work really hard to win it.
จากพรีเมียร์ลีกอะ
Credit to them, though, they didn't have it all their own way, but they showed a lot of character.
โอเคครับคุณผู้ชมและเราเจอเด็กน่าสนใจ1คนนะครับผมนี่ฮะลูคัสเฟมมิงครับสูง6ฟุต5นะครับโอ้ยตัวโคตรสูงเลยครับแถมดูค่าสิครับคุณผู้ชม skill move 5ดาว weak foot 5ดาวก็คือคล่องตัวด้วยนะครับผมแล้วก็แถมว่า weak foot ด้วยครับยิงได้2เท้าอีกนี่เชื่อเอาเรื่อง skill move 5ดาวอีกดูครับและดูฮะค่า agility 80 ครับผม sprint speed 91 ถึงจะยิงยังไม่ดีมากนะครับผมแต่ว่าความคล่องตัวสูงมากจะบอกเลยว่าตัวนี้นี่ผมขออนุญาตเอาขึ้นทีมชุดใหญ่เลยนะครับผมจะเอามาไว้ใช้แบบลงเล่นบ้างมาลองดูนะครับว่าประสิทธิภาพของเด็กคนนี้จะเป็นไงบ้างครับ potential ครับผมสูงสุดได้ 86 ถึง 94 เลยนะครับโอ้ถ้าเราปั้นดีๆนี่ตัวนี้น่าจะโหดจัดๆเลยฮะขอเอาขึ้นชุดใหญ่เลยแล้วกันนะครับผมนี่ฮะ promote to senior team แล้วกันจัดไป โอเคครับคุณผู้ชม part นี้ก็ไว้เป็นประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมชอบกันหรือเปล่าครับก็ถ้าชอบนะก็อย่าลืมฮะช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับแล้วไว้พบใหม่ part หน้าแล้วเจอกันนะครับผม